ทีนี้มาดูถึงข่าวดีลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นกองทุนเล็กๆอ่ะในอำเภอกาฬในอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ที่ติ่งแต่ว่าเขาก็มี นโยบายที่ดีนะออกมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิดแบบนี้นะคะเผื่อกองทุนและสหกรณ์อื่นๆจะดำเนินนโยบายตามบ้างเพราะว่าเขาลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเจอสถานการณ์โควิดที่ระบาดในระลอกใหม่นี้นะคะบอกว่าจากเดิมแล้วเนี่ยดอกเบี้ยสำหรับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่เขามากู้ไปเนี่ยนะคะเขาจะคิดร้อยละเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อปี เขาประชุมกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดสินใจจะปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้ เหลือแค่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อปีหรือพูดง่ายๆก็คือสิบสตางค์เท่านั้นเองต่อปีนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสมาชิกกองทุนซึ่งโครงการที่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอสินเชื่อเพื่อไปดำเนินงานสร้างงานสร้างรายได้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีและชุมชนหลายโครงการค่ะที่เขากู้กันไปใช้เลี้ยงโคขุนเลี้ยงสุกรแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาเฉลี่ยจัดสรรงบตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทที่กู้ๆกันไปอะค่ะ